สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้พา ทุกท่านครับเข้ามาชมที่ดินที่ต้องการที่จะนำเสนอขายครับ พื้นที่ตำบลเขาไม้แก้ว อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ ที่ของเราจะติดถนนทางหลวงชนบท เส้น โรงเรียนสายมิตรครับเข้ามา อบต.เขาไม้แก้วครับ แปลงด้านหน้าธาราตรงนี้ครับปัจจุบันนี้ ปลูก ปาล์มนะครับไว้เต็มแปลงเลย ครับด้านหน้ากว้างนะครับประมาณ63เมตร แต่ก็ลึกยาวลงไปประมาณ300เมตรครับตรงนี้ เนื้อที่16ไร่ครับ ราคาขายอยู่ที่ ยกแปลง5.5 ล้านครับแปลงนี้ โฉนดคุดแดงนส4จครับ ท้ายแปลงติดคลองสาธารณประโยชน์ครับ ด้านหน้าครับมีระบบสาธารณูปโภคพร้อม ปลูกปาล์มไว้เต็มแปลงเลยนะครับ จากตรงนี้ออกไปถนน304ครับระยะทางประมาณ9กิโลเมตร ปาล์มนี้ น่าจะยัง ปาล์มได้ผลผลิตแล้วนะครับ ดูจากนะฮะลูกปาล์มที่ร่วงหล่นลงมาเนี่ยครับเกิดขึ้นใหม่ นะแต่ว่าเจ้าของไม่มีเวลามาดูแลครับนะฮะ ไม่มีเวลามาดูแลนี่ครับลูกปาล์ม เฉลี่ยไร่ละประมาณ 350,000 ครับแปลงนี้ การเดินทางเข้าออกสะดวกเลยนะครับ จากตรงนี้ครับไปสี่แยกกบินบุรีครับระยะทางประมาณ15 กิโลเมตร เนี่ยครับถ้าเรามาทำการ ปรับปรุงพื้นที่ครับใส่ปุ๋ย นะสามารถเก็บผลผลิตได้เลยครับ หรือว่าท่านไม่ชอบปาล์มก็สามารถที่จะ ปรับปรุงพื้นที่นะครับปลูกเป็น ผลไม้ชนิดอื่นได้ นะปลูกเป็นทุเรียน นะทุเรียนขนุนลำไยเงาะพวกนี้ได้เลยครับตรงนี้16 ไร่ นะฮะ โฉนดคุดแดงนส4จ ท้ายแปลงเนี่ยจะติดคลองสาธารณประโยชน์นะครับ นะครับถ้าเรามีการดูแลดีๆครับตรงนี้ นะฮะตรง ใบก้านของปาล์มเนี่ยนะเราก็มาตกแต่ง นะครับกำลังออกผลผลิตเลย นะฮะ เนี่ยเก็บผลผลิตได้เลยครับ โอ้ดินดีดินงามนะครับโซนนี้ โฉนดคู่แดงพร้อมโอนครับ เนี่ย ดูครับ ลูกปาล์ม ไม่รู้ว่าช่วงนี้กิโลละกี่บาทนะปาล์มนะ นะครับซื้อที่ที่มี ต้นไม้นะครับผลไม้พืชผักนะฮะในพื้นที่สามารถที่จะ คืนทุนนะครับให้ได้บ้าง นะที่เหลือก็เป็น นะที่ดิน นะที่เราจะปรับปรุงพื้นที่สามารถที่จะปลูกสร้างนะทำบ้านสวน นะทำการเกษตรนะฮะตรงนี้ ก็คืออย่างน้อยก็คืนทุนนะครับ ในระยะยาว นะที่เหลือถ้าสมมุติว่าเราจะขายที่อย่างนี้ที่ก็มีมูลค่าเพิ่มอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับแนวเขตของเราตรงขอบร่อง น้ำตรงนี้ฮะตอนนี้ธารามาเดินอยู่แปลง ที่ เขาทำถนนลงไปยังท้ายแปลงครับ สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาสวนปาล์มเลยครับแปลงนี้เหมาะเลย และก็จากตรงนี้ไป นิคมอุตสาหกรรม 304 ปราจีนบุรี ระยะทางประมาณ 20 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ โซนนิคมอุตสาหกรรม 304 ก็เป็นโซนที่ กำลังจะเจริญนะฮะ มีโครงการบ้านจัดสรรมีโรงพยาบาลเกษมราษฎร์โรงพยาบาลจุฬารัตน์ครับ มีบิ๊กซีโลตัส อยู่จุดนั้นครับมีร้านฮาร์ดแวร์ต่างๆนะสี่แยกกบินเหมือนกันครับสี่แยกกบินก็ เป็นจุดตัดระหว่างถนน ทางหลวงหมายเลข 33 ครับ ก็คือจากนู่นเลยนะฮะสุพรรณไปด่าน ศุลกากรอำเภออรัญญประเทศเลย นะ จุดตัดชายแดนครับแล้วก็ถนน 304 ครับ จากโซน ภาคตะวันออกภาคกลางครับตัดขึ้นอีสาน นะเขาเรียกว่าสี่แยกกบินบุรี หรือว่าสี่แยกสามทหารนะครับ เนี่ยครับ ลูกปลาม เก็บผลผลิตได้อีกยาวนานนะฮะตรงนี้ เนี่ยครับตรงนี้ต้นนี้ก็ไม่มีการตกแต่งนะฮะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราดูแลรักษาดีๆฮะ เราก็จะตัด เนี่ยฮะตรง กิ่งของไอ้นี่นะครับ ออก นะ เพื่อที่จะไม่ให้ ใบก้านของไอ้ปาล์มนะครับแย่งสารอาหารนะฮะส่ง ผล เนี่ยครับท้ายแปลง ตามรูปโฉนดเนี่ยครับเป็นคลองสาธารณประโยชน์ นะครับท้ายแปลงครับ ถ้าเราทำแนวกั้นดีๆครับก็จะมี น้ำไว้ใช้นะในช่วงฤดูแล้งเนี่ยครับ นี่ครับแนวเขตฝั่งของเราครับฝั่งนี้ ท้ายแปลงติดคลองนี่ ท้ายแปลงติดคลองนะครับจากจุดที่ธรายืนนะครับลึกลงไป ประมาณ133เมตร ตรงนี้ไม่ใช่ฝายน้ำล้นนะครับเป็นลักษณะเป็นหิน นะหินที่ เขาน่าจะตั้งใจนะฮะไม่ขุด เพื่อที่จะเก็บน้ำไว้ด้านบนไม่มีการวางท่อด้วยนะครับตรงนี้ ถ้าฝนตกหนักๆมาก็จะเป็น นะฮะน้ำล้นลงไปตรงนี้ นะของเราถ้าเกิดว่าเราจะทำฝายก็ฝั่งนู้นเลยนะฮะ จากจุดธารานะยืนแล้วก็วัดลงไปประมาณ130 เมตรนะฮะแล้วก็ทำเป็นฝายน้ำล้น นะเราก็จะได้น้ำตรงที่ท้ายแปลงของเรา ครับสวนปาล์มเต็มแปลงครับ16 ไร่ ตกราคาไร่ละ 350,000 บาทเท่านั้นนะครับ ผลผลิตเต็มๆเลยนะครับ การเดินทางครับถ้าลูกค้าเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครครับธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ระยะทางประมาณ164 กิโลเมตร ถ้าเดินทางมาจากโซนสนามบินสุวรรณภูมิ ระยะทางประมาณ140 กิโลเมตรครับ ถ้าเดินทางมาจากโซนสนามบินสุวรรณภูมิ ระยะทางประมาณ140 กิโลเมตร จากตรงนี้ไปโซนทะเลบางแสนครับ ระยะทางประมาณ150 กิโลเมตร ขึ้นโคราชนครราชสีมาครับระยะทางประมาณ173 กิโลเมตร นี่ต้นเล็กๆนะฮะตรงนี้ เก็บผลผลิตได้อีกยาวนานเลยนะครับ นี่ขนาดต้นเล็กนะฮะ นี่ออกเป็น3ช่อแล้วครับเนี่ย ครับลูกค้าที่สนใจครับติดต่อธาราเข้ามาได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0860188856 ครับ 08601 83 ตัวต่อด้วย 56 0860188856 ธาราสังหาปราจีนครับยินดีที่พาทุกท่าน เข้ามาชมแปลงนี้เลยนะครับ ในเนื้อที่ 16 ไร่โฉนดคุดแดงนส4จ สุดคุ้มเลยครับ วันนี้ธารากราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมช่องธาราสังหาปราจีนเรื่อยมาครับกราบขอบพระคุณอย่างสูง ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่องธาราสังหาปราจีนด้วยนะครับทุกท่าน วันนี้ธาราขออวยพรให้ทุกท่านครับมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือครับช่วยดลบันดาลให้ทุกท่านหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย มีแต่ความสุขความเจริญครับเข้ามาในชีวิต คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่าง ร่ำรวยเงินทองครับประกอบหน้าที่ประกอบกิจการประกอบธุรกิจอะไร ก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องครับ เงินไหลนองทองได้มาเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้าน โชคดีมีชัยทุกท่านครับธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ